สวัสดีครับโค้ชหมูครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ช่วยพูดถึงรูปเกมเมื่อวานหน่อยครับ
อ๋อ เรื่องเมื่อวานนะก็เสียดายครับที่เรามีโอกาสที่จะได้ประตูแต่เราจบไม่ได้
ครับ
ครับ
อืมแล้วก็ ระยองเขามีโอกาส เขาก็ทำได้ก็ก็ก็ถือว่าเขา ก็ยอมรับตรงนั้นที่เราเราแพ้เขาตรงนั้นเอง
อืม
ครับผม ทีนี้เนี่ยจะต้องมาปรับกันในจุดไหนครับสำหรับเกมเมื่อวานตรงไหนที่เป็นจุดบกพร่องของทีม
อืมมันก็คือกองหลังนะครับพลาด เพราะว่ามันมันบอลเราแทบจะโอกาสที่เขาจะยิงประตูเรามันน้อยอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
แล้วมันแล้วมันเกิดครั้งเดียวก็เป็นประตูเลย
อืม
ตรงนี้ที่ทำให้เราเราเราแพ้เขา
ครับ
อืม
แล้วก็จังหวะกองหน้าที่เรามีโอกาสแต่เราทำไม่ได้
อืมตรงนี้ยังเป็นจุดที่ต้องแก้กัน
แล้วตอนนี้ครับฟุตบอลก็ต้องเป็นอย่างนี้ ก็ต้องยอมรับ
ครับ
ครับ
แต่เราก็จะปรับให้มันดีขึ้น
แล้วตอนนี้ที่ผ่านมาในสี่เกมเนี่ย ทางฝั่งของร้อยเอ็ดเนี่ยเพิ่งจะเก็บชัยชนะได้เพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้นเองครับ ตรงนี้เนี่ยกำลังใจของนักเตะเป็นยังไงบ้างครับ
กำลังใจใช่ไหมเรื่องกำลังใจใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผมได้ยินนะครับ
ก็มันอาจจะเสียงเบานิดนึง
อ๋อครับผม เรื่องของสภาพกำลังใจนักเตะครับหลังจากที่ผ่านไปสี่เกม
อ๋อ ก็มีบ้างนิดหน่อยนะแต่คิดว่าคงไม่ใช่ไม่ใช่ ปัญหาใหญ่นะตรงนั้นเราสามารถที่จะเอาเขากลับมาได้
ครับ
อืม
แต่มันอาจจะมีบ้างนิดหน่อยครับสองสามวันก็คงจะลืมไป
ครับ
แต่คิดว่าเราคงมองที่แมตช์น็อต
อืม
ที่เราจะต้องเอาสามแต้มไม่ได้
อืม
ครับผม ก็คือต้องบอกว่าตอนนี้ร้อยเอ็ดเนี่ยอยู่อันดับรองสุดท้ายของกลุ่ม
ครับ
มีอยู่แค่สามคะแนนจากการลงเล่นสี่เกมโค้ชคิดว่าตอนนี้โอกาสในการขึ้นไปได้ในศึก ดีหนึ่งเพื่อติดหนึ่งในสองตอนนี้มีมากน้อยแค่ไหนครับในความคิดของโค้ช
ผมก็ยังเชื่อมั่นอยู่นะว่าเรามีโอกาส
ครับ
ครับผมเพราะว่าแต่ละทีมก็อย่างที่บอกเหมือนเราเขารอเราอยู่
อืม
เขาไม่ยอมทิ้งเลย คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสดีที่เราจะทำแต้ม
ครับ
ไล่กับไล่กับทีมที่ที่อยู่อยู่บนหัวตาราง
ครับ อ่า ครับผมโค้ชอีกประมาณหกเกมที่จะแข่งขันจบเนี่ยโค้ชตั้งเป้าส่วนตัวในกี่แต้มครับที่จะทำให้ขึ้นชั้นได้ หกเกม
ผมขอมองแมตช์นอร์ทกรุงเทพก่อนแล้วกันนะ
อืม เกมหน้านะครับ
อืม
ครับผม สำคัญมากที่เราจะต้องได้สามแต้ม
อืม ครับผม
ครับเพราะว่าถ้าเราเล่นกับนอร์ทเสร็จถ้าเราไปเล่นในบ้านสองแมตช์เนี่ยผมเชื่อว่าในบ้านสองแมตช์เนี่ยเราได้หกแต้มชัวร์
ครับ
ครับ
ครับผม
แล้วในเกมที่จะเจอกับนอร์ทกรุงเทพเนี่ยตรงนี้ ทางฝั่งบริหารมีแผนให้กำลังใจนักเตะยังไงครับ
ก็เขาก็ยังโทรมาบอกว่านักเตะเป็นไงสอบถาม
อืม
นักเตะเขาก็ยังมั่นใจอยู่ครับก็ยังก็ยังเชื่อมั่นอยู่ว่า มีโอกาสขึ้นดีขึ้นหนึ่งได้
ครับ บรรยากาศในทีมก็ยังดีอยู่นะครับแล้วกระแสตอบรับจากแฟนบอลครับหลังจากที่ผ่านมาสี่เกม
ครับผม ครับผม อืม ผมว่าก็ยัง ยังยังมีนะครับเพราะว่ามันได้ถ่ายทอดไปที่ที่พอดีแมตช์แมตช์ที่เราเจอระยองเนี่ยมันถ่ายทอดทรูวิชั่นใช่ไหมครับช่องเจ็ด
ครับ
ครับ
สิบสี่ ทางเราก็ได้ดูได้ดูแมตช์นี้นะครับ
อืม
เขาก็ไม่ได้โทษที่นักบอลเขา แฟนบอลส่วนมากได้โทษที่เรื่องกรรมการมา
<laughs> ครับผม
เมื่อวานเนี่ยนะครับ
เออ
กรรมการมีส่วนทำให้มันมันมีผลแพ้ชนะ
ครับ
อืม
เพราะบางจังหวะที่เราจะได้จุดโทษหรือบางจังหวะที่เราจะได้ฟาวล์มันก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม ก็กระแสน่าจะยังดีอยู่ครับ
มันก็มีส่วนบ้างแต่เราไม่ไม่ไม่โทษตรงนั้นละฮะแต่ว่าเป็นจังหวะของฟุตบอลนะครับก็เข้าใจ ครับผม
อืมก็คือตอน
เขาคง ไปเคลียร์อยู่มั้งแฟนบอลคงยังยังหนุนหนุนทีมต่อเหมือนเดิมครับ
ครับผมอ่าเดี๋ยวสุดท้ายใหญ่โค้ชฝากถึงแฟนบอลชาวร้อยเอ็ดยูไนเต็ดทุกคนหน่อยที่คอยเป็นกำลังใจให้ทีมในช่วงที่ผ่านมาครับ
ครับ
ก็สุดท้ายก็อยาก เอ่อให้แฟนบอล เชียร์ทีมนี้เหมือนเดิมแล้วก็ให้
ครับ
ครับ
กำลังใจทีมแล้วเราพวกเราก็จะพยายามทำให้มันเต็มที่นะครับคิดว่า
ครับผม
ถึงแม้มันจะยากแต่เราก็จะสู้ต่อไปครับครับผม
อืมครับผม
ครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกโค้ชมากครับสำหรับวันนี้
ครับ ครับ
ยังไงโอกาสหน้ารบกวนอีกครั้งครับ
ได้ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
อืม ครับผมเดี๋ยว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปดู ไปดู เอส เอ็ม เอส นิดหนึ่งตอนนี้เราไม่ได้
ครับผม